วันนี้บังจะมาสอนวิธีการทำเตาฟืนจากไม้ท่อนนี้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยบังจะเอาไม้ท่อนที่แห้งแล้วเนี่ยมาวางแบบนี้ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาเคมีนะครับนี่ถ้าใครไม่มีปากกาเคมีสามารถใช้ดินสอขีดก็ได้นะครับ วิธีการขีดก็คือบังจะขีดเส้น แบ่งเป็นเค้กนะครับ แบ่งเป็น 8 ชิ้นออกมาแบบนี้ครับ หลังจากได้ไม้ที่ผ่านการขีดเส้นแบบนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นการผ่านะครับ การผ่านะครับบังจะใช้เลื่อยยนต์เนี่ยผ่าแค่ครึ่งเดียวก็พอนะครับ นี่ผ่าให้ครบทุกเส้นนะครับ ไอเดียเนี้ยเนี่ยเหมาะสำหรับช่างไม้มากๆเลยครับสำหรับใครที่ใช้เลื่อยยนต์ไม่เป็นก็ไม่ต้องพยายามทำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยากมากเลย และสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมไม่เอาขวานสับให้เป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปเป็นฟืน ถ้าหากมันเป็นฟืนเนี่ยเราต้องหาที่วางหม้อหรือไม่ก็ต้องหาอิฐหาหินนะครับ แต่วิธีนี้เนี่ยเราสามารถเอาหม้อหรือว่ากาต้มน้ำวางไว้บนไม้ได้เลย และสำหรับใครที่อยากดูเตาแบบนี้เพิ่มเติมนะครับ บังขอแนะนำให้ค้นหาคำว่า Canadian Candle นะครับ หรือว่าการก่อไฟแบบเทียนสไตล์แคนาดานะครับ ส่วนใครอยากจะทำแบบนี้แต่ไม่มีความสามารถบังขอแนะนำให้ช่างไม้หรือว่าพวกตัดไม้ทำให้ดีกว่านะครับ จะปลอดภัยกว่าเยอะเลย เมื่อได้แบบนี้แล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ จะทำเก็บไว้หรือว่าจะทำขายก็ได้นะครับนี่ท่อนไม้ท่อนนี้จากไม่มีราคาอย่างน้อยก็ขายสัก 5 บาท 10 บาทน่าจะได้อยู่นะครับ แล้ววิธีการก่อก็คือบางจะใช้ทิชชู่ชุบเทียนเนี่ย วางลงไปแบบนี้นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบางจะทำการเร่งความเร็วคลิปนะครับ มันจะได้ไวๆ และบางขอย้ำอีกครั้งนะครับ วิธีนี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะไม้ที่แห้งแล้วเท่านั้นนะครับ ไม้สดหรือว่าไม้เพิ่งตัดเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับ หรือถ้าใครตัดไม้สดมาทำก็ทิ้งไว้สักประมาณสัก 4-5 วันก็เอามาใช้งานได้ครับ นี่ครับพอมันติดไฟแล้วมันก็จะมีสีดำแบบนี้นะครับ นี่ยกขึ้นโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับของแท้ครับหลังจากไฟติดดีแล้วนะครับบังจะเอาหม้อวางไว้แบบนี้นะครับหม้อที่ใช้เนี่ยบังขอแนะนำให้ใช้หม้อเก่าๆนะครับถ้าหม้อใหม่มันจะดำเอา แต่ไม่เป็นไรบังมีครีมขัดครับ นี่ใส่น้ำลงไปแบบนี้นะครับนี่จับเวลาครับ วันนี้บังจะต้มมาม่าให้ดูนะครับ แล้วมาดูกันว่าใช้เวลาเป็นประมาณเท่าไหร่แล้วอีกอย่างถ้าจะให้บังแนะนำนะครับบังขอแนะนำให้เอาก้อนหินหรือว่าก้อนกรวดเล็ก ๆ เนี่ยเอามารองไว้สักประมาณ 3 ก้อนนะครับแล้วค่อยเอาหม้อวาง ถ้าเอาหินวางเนี่ยหม้อมันจะสูงเปลวไฟมันก็จะสูงตามครับ แล้วก็มันจะร้อนเร็ว ส่วนใครที่มีสว่านแต่ไม่มีเลื่อยสามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ หลังจากผ่านไป 3 นาทีครึ่งน้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่พร้อมทานได้เลย แล้ววิธีการเก็บหรือว่าการเซฟเพื่อเอามาเล่นในวันหลังนะครับ บางจะเอาเสื้อหรือว่าผ้าที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาชุบน้ำให้หมาดๆแบบนี้นะครับ นี่พอผ้ามันหมาดๆแล้ว ก็เอาผ้าเนี่ยคลุมมันลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมันก็ดับเองครับ อย่าเอาน้ำราดนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจุดรอบต่อไปมันจะจุดยากนี่ต้องใช้สูตรนี้เท่านั้นนะครับ ไม้ท่อนหนึงเนี่ยสามารถใช้ได้ชั่วโมงกว่าๆเลยครับ